พระเอกหมอลำเสียงวิหค นก พงศกรส่งมอบความสุขให้กับแฟน
ตั้งแต่ข่าวนั้นงานบุญบังไฟอายขึ้นนำแต่เจ้าอยากได้เด อยากเอามาเป็นผู้สอดนอนเสือคนิ่งน้ำเศร้าคำยากพอหนาก่อนคำเบิ่งอีกจากเถือหับให้หับหอนน้ำแม่บุญเหลือพออีกจากเถือตายอายบ่ว่า จังเตรียมเอาได้ ผลแผนแห่แหนพร้อมพำว่าแล้วลายมนต์ดำแปลงกายนาคนำเป็นกระหอกดอน แขวนกระดิ่งคำสิไปจอบก่อนคำเจ้าผู้คนตางอน
ซ้ำสิไปบ่ได้มัน
อะไรครับ
บ่มีจาน ไปโจมอนะกินเห็นเนี่ย ป้ากินได้ปะ
มันมีกระเทียมบ่
คงแต่ก่อนกินได้ปะล่ะ
โอ้ยมาสองห่วง
เย้
อยู่วัดอันเขาเจ้าอันตำบ่เผ็ดไหมเนี่ยตำแบบบ่ใส่ มันไงผม
เนี่ยเจ๊ใส่อะไร
เขาเจ้าอันตำแบบว่า
จำอนุบาล
ตำอนุบาล
เพราะมันกองเงาแถใส่อยู่บ่
สวัสดีครับ